โอ้มาพูดถึงดาร์วิน นูนเยสกันหน่อยครับไม่ได้พูดถึงนูนเยสนานมากๆนะครับตั้งแต่ไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียเนาะกับอัลฮิลาลครับ เดอะไซบี้ครับชอบดาร์วิน นูนเยสครับเชื่อว่าเข้าระบบกับเชลซีแน่นอนครับ ฉะนั้นของมาร์คเซลเดอไซยี่อดีตกองหลังเชลซีเผยว่าชื่นชอบดาร์วิน นูนเยสหัวหอกกาชาปองจากอัลฮิลาลนะครับโดยเชื่อว่าจะเข้าระบบของเอนโซมาเรสกาได้เป็นอย่างดีสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยอย่างนูนเยสย้ายจากลิเวอร์พูลไปเล่นในซาอุดิอาระเบียในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโดยออกสตาร์ทกับสโมสรเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมนะทำสี่ประตูกับสองแอสซิสต์จากหกเกมทุกรายการนะครับ ขณะที่เลียมดีแลบบาดเจ็บส่วนจอเปโดเปิดตัวอย่างร้อนแรงทำสองประตูจากสามเกมแรกแต่ยิงไม่ได้มานานถึงเจ็ดเกมรวมทุกรายการละทางเดอะไซยี่ครับมองว่าดาร์วิน นูนเยสเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการเล่นของระบบมาเรสกานะครับ ฉะนั้นของเดอะไซยี่บอกว่า ดาร์วิน นูนเยสสำหรับผมสมบูรณ์แบบตรงประเด็นนะฉะนั้นของเดอะไซยี่ก็พูดกับฉะนั้น โอ แอล บี จี นะเมื่อถูกถามว่าใครคือเป้าหมายในฝันของเชลซีในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับฉะนั้นของ เดอะไซยี่ก็กล่าวต่อบอกว่านุนเยสเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นโชคไม่ดีที่ลิเวอร์พูลเท่าไหร่แต่ถ้าลิเวอร์พูลซื้อเข้านั่นหมายความว่าสโมสรคงมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงในตัวนักเตะ ผมมองดาร์วิน นูนเยสเข้ามาในระบบได้อย่างมั่นใจกับการทำงานร่วมกับเอนโซมาเรสกาด้วยระบบที่ดีมันน่าจะมีประโยชน์กับเชลซีมากๆราคาไม่แพงเกินไปดังนั้นในความคิดเห็นของผมผมจะยินดีมากที่ได้เห็นนักเตะอย่างดาร์วิน นูนเยสอยู่ในทีมเชลซี ถ้าเขาอยู่ในตลาดถ้าลีกซาอุดิอาระเบียไม่เหมาะกับเขาเขาอาจจะกลับมา เมื่อถูกถามว่าเชลซีควรจะเสริมเกมรับด้วยหรือไม่ทางเดอไซยี่บอกว่า พวกเขาเป็นทีมอายุน้อยมีการบาดเจ็บบ้างแต่ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นบางครั้งมาเรสกาเล่นด้วยแท็กติกที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น back three หรือ back four ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และเขาขอให้กองหลังตัวกลางเนี่ยขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางได้เล่นกับกองกลางได้เลย พวกเขาเนี่ยมีกองหลังที่ดีแต่บางครั้งพวกเขาสนใจแต่การแย่งบอลคืนแทนที่จะเล่นเกมรับอย่างถูกต้องและให้คนอื่นเล่นเกมรุกดังนั้นมันเป็นความสมดุลของทุกอย่างเราหวังว่าทีมจะมีขนาดใหญ่พอที่จะสร้างความมั่นคงให้กับแนวรับได้นะครับ อันนี้คือการแนะนำของเดอะไซยี่ครับชอบดาร์วิน นูนเยสครับเหมาะน่าจะเข้ากับระบบของสิงห์บลูเชลซีถ้าหากว่าต้องการกองหน้าเพิ่มเนี่ย บอกว่าคนนี้จะเข้ากับระบบการเล่นของเอนโซมาเรสกาในสายตาของเดอะไซยี่นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังมีความสุขเพิ่งไปที่ซาอุดิอาระเบียนะแยกทางกับลิเวอร์พูลไปเล่นกับอัลฮิลาลนะครับตอนนี้ก็ถือว่ากำลังมีความสุขดีไม่ได้รีบร้อนเรื่องของการเล่นทีมนะครับก็กำลังมันอยู่นะไปเล่นไปโกยเงินโกยทรัพย์สิน ที่ซาอุดิอาระเบียสำหรับดาร์วิน นูนเยสนะครับ ไปดูข่าวสารของชาญดูกันหน่อยครับโจชัวซักเซ่นะชั่งใจอยู่พรีเมียร์ลีกต่อหรือว่ากลับกอร์โชซีเรียนะครับเดลี่มิเรอร์ครับสื่อเจ้าดังอังกฤษครับรายงานบอกว่าจานดูครับโจชัวซักเซ่เตรียมย้ายออกจากแมนยูในตลาดมกราคมนี้โดยมีทางเลือกเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อหรือว่าจะกลับสู่ซีเรียนะครับสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างซักเซ่ครับย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าตัว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์จากโบโลญญาในยุคของเอริกเทนฮากครับแต่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยโดนวิจารณ์เรื่องผลงานอย่างหนักซึ่งเจมี่โอฮาร่าถึงกับบอกว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่แย่ที่สุดที่เคยลงเล่นให้กับแมนยูนะครับมาถึงฤดูกาลนี้ซักเซ่กลายเป็นส่วนเกินในทีมของรูเบนอโมริมหลังเสริมเกมรุกอย่างหนักทั้งเอ็มบรูโมคุนย่าและก็เบนจามินเซสโกโดยยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยตลอดสี่เกมนะครับ รายงานจากสื่ออังกฤษครับบอกว่าแมนยูพร้อมจะปล่อยโจชัวซักเซ่ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ไม่ว่าจะเป็นการขายขาดหรือแบบยืมตัวก็พร้อมนะครับ เชื่อกันว่าซักเซ่เนี่ยกระตือรือร้นที่จะอยู่ในอังกฤษต่อไปโดยมีรายงานบอกว่าเวสต์แฮมก็ให้ความสนใจแต่การย้ายกลับอิตาลีก็เป็นอีกทางเลือกที่มีโรม่านาโปลียูเวนตุสและเอซีมิลานสนใจเขาอยู่นะครับสำหรับจานดู โอ้น่าสนใจนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ก็คลุมเครือจะจัดเลยอลันเชอเรอร์ครับสกิดอาร์เซนอลเล่นกับโยเคเรสมากขึ้นนะครับอลันเชอเรอร์ครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษอยากเห็นนักเตะของอาร์เซนอลเล่นกับวิกเตอร์โยเคเรสมากขึ้นหลังดูผลงานในเกมที่เปิดบ้านชนะแอตมาดริด สี่ศูนย์ ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสตาร์ทีมชาติสวีเดนอย่างโยเคเรสหยุดสถิติยิงไม่ได้นานเก้าเกมกินเวลามานานกว่าหกร้อยนาทีด้วยการทำสองประตูในเกมนี้แต่ทางอารันเชเรอร์ครับยังมองเรื่องการมีส่วนร่วมกับเกมที่เพื่อนควรจะประสานงานกันมากกว่านี้นะครับ อารันเชเรอร์ก็พูดถึงโยเคเรสก็บอกว่า ผมอยากเห็นพวกเขาเล่นกับโยเคเรสมากขึ้นเขาสัมผัสบอลเพียงเก้าครั้งเท่านั้นในครึ่งแรกและไม่ได้เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษเลยนั่นน่าตกใจมากสำหรับกองหน้าตัวเป้าในทุกระดับทีมจำเป็นต้องให้เขามีส่วนร่วมกับเกมมากกว่านี้ไม่มีปัญหาเรื่องของความขยันเขาถอยลงต่ำและมาช่วยเล่นเกมรับตลอดแต่พวกเขาไม่ได้จ่ายเงินมากขนาดนั้นเพื่อให้เขาทำงานหนักและช่วยเกมรับสโมสรจ่ายเงินเพื่อให้เขาซื้อมาทำประตูดังนั้นทีมต้องให้บอลกับเขามากกว่านี้ ส่วนเรื่องของการทำประตูครับอารันเชเรอร์บอกว่า เขาไม่ต้องสนใจอะไรหรอกแค่ส่งบอลสู่ก้นตาข่ายให้ได้ก็พอไม่ต้องสนว่าบอลจะเข้าไปยังไงเขาสมควรได้โชคเล็กๆน้อยๆแบบนี้หน้าประตูหรือมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาอย่างมากนะครับ นี่คือการเปิดใจของอลันเชเรอร์แนะนำนะครับแนะนำให้เพื่อนอาร์เซนอลเนี่ย เล่นกับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ก็ขอให้ระเบิดฟอร์มให้ดีที่สุดนะครับสำหรับทางด้านวิกเตอร์โยเคเรสเอาใจช่วยนะครับเนาะ ฉะนั้นของฮันซี่ฟลิกอุทธรณ์ไม่ผ่านครับไม่ได้คุมบาซ่าฟัดกับเรอัลมาดริดในเกมเอลกลาซิโก้นะฮะ ล่าสุดครับฮันซี่ ฟลิกกุนซือบาร์ซ่าครับจะไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้ในศึกเอลกลาซิโก้ปะทะเรอัลมาดริดในสุดสัปดาห์นี้หลังไม่ประสบความสำเร็จในการยื่นอุทธรณ์ฮันซี่ ฟลิกเนี่ยถูกผู้ตัดสินอย่างเกซุส คิลมาซาโน่นะครับไล่ออกจากสนามในระหว่างเกมที่บาร์ซ่าชนะจิโรนา สองหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วหลังจากได้รับใบเหลืองสองใบแม้ว่าสโมสรจะยื่นอุทธรณ์การตัดสินใจดังกล่าวแต่คณะกรรมการด้านระเบียบวินัยได้ตัดสินว่าการไล่ออกนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องและมีคำสั่งลงโทษแบนหนึ่งเกม บาร์ซ่าได้ยื่นอุทธรณ์ใหม่ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์แต่คำร้องดังกล่าวก็ถูกปฏิเสธในที่สุดส่งผลให้ฮันซี่ ฟลิกกับจะถูกแบนในการไปยืนบริเวณข้างสนามซึ่งหมายความว่าเขาจะถูกบังคับให้รับชมศึกเอลกลาซิโกจากบนอัฒจันทร์แทนเว้นแต่ว่าสโมสรจะตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ ซี เอ เอส นะครับ บาร์ซ่าเนี่ยยอม เรียกว่าบาร์ซ่าย่อมผิดหวังอย่างมากที่จะไม่มีฟลิกคุมทีมที่เบอร์นาเบลในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบหก ตุลาคมซึ่งเป็นสนามที่เขาเนี่ยบุกไปชนะคว้าชัย สี่ศูนย์ ได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วและการขาดหายไปของฟลิกเนี่ยจะทำให้อ่าฉะนั้นมาคัส ฮอกครับผู้ช่วยโค้ชเนี่ยต้องก้าวขึ้นมานำทีมแทนซึ่งเป็นบทบาทที่เขาเคยทำมาแล้วสองครั้งในฤดูกาลที่แล้วกับทางเกมกับเลกาเนสแล้วก็แอตมาดริดอย่างไรก็ตามครับบาร์ซ่าแพ้ทั้งสองนัดที่ซ็อกขึ้นคุมทีมแทนแพ้เลกาเนส ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แพ้แอตมาดริด หนึ่งสอง ซึ่งเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าการไม่มีฮันซี่ ฟลิกอยู่ข้างสนามเป็นข้อเสียเปรียบที่สำคัญสำหรับพวกเขาอย่างไรก็ตามครับทีมยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ภายใต้การนำทีมของซ็อกนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ มันหยดติ่งแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้นะวันอาทิตย์นะรอดูได้เลยครับทุกคนผมว่าใส่กันแบบหยดติ่งมันแน่ๆสำหรับเอลกลาซิโก้ไปเตะที่เบอร์นาเบลนะครับ บาร์เซโลนาไปเยือนเรอัลมาดริดนะครับ